จิตที่เริ่มสงบลงจริง ไม่ใช่จิตที่ต่อสู้กับความฟุ้งซ่าน แต่เป็นจิตที่ถอยห่างออกมาจากเหตุให้ฟุ้งซ่าน ด้วยการค่อยๆเห็นความไม่เที่ยงไม่เท่าเดิมของความฟุ้งซ่านในแต่ละระลอกลมหายใจ ธรรมชาติของความไม่รู้และความเข้าใจผิด จะสั่งให้คุณบังคับตัวเองว่า จงหยุดฟุ้งซ่าน จงเก่ง จงเจ๋ง จงแน่วนิ่งอยู่กับความสงบ หารู้ไม่ว่าที่แท้การบังคับตัวเองทั้งที่ไม่พร้อม คือการเพิ่มความฟุ้งซ่าน ไม่ใช่การลดความฟุ้งซ่าน คือการทำให้จิตกระเพื่อมไหว ไม่ใช่การทำให้จิตสงบ คือการทำให้ตัวเองยิ่งเป็นทุกข์ ไม่ใช่ยิ่งเป็นสุข ด้วยมุมมองที่ถูกและความเข้าใจที่ตรง คุณจะรู้ว่า ยิ่งอยากเท่าไหร่ ยิ่งฟุ้งเท่านั้น แม้ความอยากนั้นจะหมายถึงความอยากสงบ ด้วยมุมมองที่ถูกและความเข้าใจที่ตรง คุณจะรู้ว่า ถ้าไม่กระหายใคร่อยาก ความฟุ้งจะเท่าเดิม หรือไม่ก็ลดระดับลงเอง ด้วยมุมมองที่ถูกและความเข้าใจที่ตรง คุณจะรู้ว่า ถ้าเปรียบเทียบไปเรื่อยๆแบบไม่หวังผล ลมหายใจต่อลมหายใจ จะเห็นความฟุ้งซ่านไม่เท่าเดิม ด้วยมุมมองที่ถูกและความเข้าใจที่ตรง คุณจะรู้ว่า เมื่อเห็นความฟุ้งซ่านไม่เที่ยงไม่เท่าเดิม ใจจะถอยออกมาเป็นผู้ดู ไม่ใช่พุ่งเข้ายึดเอาความฟุ้งซ่าน ด้วยมุมมองที่ถูกและความเข้าใจที่ตรง คุณจะรู้ว่า ตั้งต้นมุมมองไว้ถูกเสมอ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ถูกเสมอ สงบเบาไม่เว้นแม้แต่ครั้งเดียว ผู้ฝึกสมาธิจะรู้ใจตัวเองและดึงใจได้ทันก่อนมือหายไปจากงานตรงหน้า เมื่อมีสองเรื่องเป็นความคิดอยู่ในหัวพร้อมๆกัน คนทั่วไปที่ไม่ได้ผ่านการฝึกจิต จะตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกคิดเรื่องใดดี ฉะนั้นจึงเกิดภาวะชะงักงัน สับสน สติพร่าเลือนไป อย่างน้อยก็ชั่วขณะใหญ่ๆ นานพอที่จะเลื่อนลอย เมื่อหายไปจากเรื่องที่สมควรทำตรงหน้า คนที่จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ฝึกสมาธิ ไม่ใช่คนที่นั่งหลับตาปั้นหน้าขรึมให้คนอื่นดู แต่เป็นคนที่รู้ใจตัวเองและดึงใจตัวเองได้ทันก่อนมือหายไปจากงานตรงหน้า เมื่อไม่มือหายบ่อยเข้า ใจก็ข้ามผ่านความคลุมเครือมาหาความแจ่มใส จิตใจที่เป็นสมาธิคือจิตที่หนักแน่น สะอาดจากกิเลสจร ผู้ฝึกสมาธิที่แท้จริงนั้น เมื่อว่างจากงานเลี้ยงตัว ก็จะหางานเลี้ยงใจ งานเลี้ยงใจที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญที่สุด คือการไม่ลืมลมหายใจตัวเอง ไม่ลืมกิริยาท่าทางของตัวเอง กระทั่งสามารถรู้ใจตัวเองได้ทุกสถานการณ์ รู้ว่ากำลังสุขสบายหรืออึดอัดเป็นทุกข์ รู้ว่ากำลังฟุ้งซ่านหรือสงบ รู้ว่ากำลังหดหู่หรือแช่มชื่น การรู้จักตัวเองอยู่ทุกนาที ไม่มือไปหาตัวเขาตัวใครตัวอื่นข้างนอก จะพัฒนาเป็นสมาธิอีกแบบ ไม่ใช่แค่ตั้งมั่น แต่จะเป็นอิสระจากความหลงยึด เลิกเครียดเลิกกังวลกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือแม้เรื่องที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป ไม่ใช่อะไรที่จะปักหลักให้เอาจริงเอาจังไปจนตายเลยสักเรื่องเดียว